ผมทำหน้าที่สามอย่างด้วยกันนะฮะอย่างที่หนึ่งคือเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์นะฮะของการแสดงครั้งนี้นะครับอันที่สองก็คือเป็นผู้แต่งเพลงนะฮะอันที่สามคือเป็นผู้อำนวยการทำอัลบั้มเพลงที่จะขายในงานนี้ด้วยนะครับ คราวนี้ก็หกสิบปีแล้วเป็นวาระที่สมเด็จพระเทพท่านหกสิบพรรษาด้วยก็เป็นงานที่ทุกคนเนี่ยรวมพลังกันครั้งสำคัญแล้วก็ทำอย่างเต็มที่ไม่ยอมเหนื่อยกันเลยนะครับแล้วอยากจะให้เห็นว่าเด็กจิตรลดาทุกคนชาวจิตรลดาทุกคนครูผู้ปกครอง ไม่ว่าจะศิษย์ปัจจุบันศิษย์เก่าเนี่ยตั้งใจจริงๆในงานนี้นะฮะเราจะเห็นโขนที่งดงามจริงๆที่สามารถแสดงเรื่องราวของราชวงศ์จักรีรวมทั้งประเพณีของโรงเรียนจิตรลดานะฮะอันนี้จะเป็นสิ่งที่น่าสนใจขณะเดียวกันดนตรีไทยกับสากลเนี่ยจะมาผสมผสานกันยังไงอย่างลงตัวก็มาพบกันได้ในงานนี้นะครับ
ที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยครับ unseen จริงๆเกี่ยวกับฉากพญานาคการกวนเกษตรสมุทรนะครับ อยากให้มา เห็นด้วย ตาตัวเองว่าตะการตาแค่ไหนเพราะทีมงานเราได้สร้างสรรค์มาเป็นเวลาแรมเดือน พญานาคด้านหลังที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นองค์เดียวกับที่สมเด็จพระนางเจ้าท่านเอาไปแสดงอยู่ที่กรุงปักกิ่งแล้วก็เมืองเซี่ยงไฮ้เราได้เอาพญานาคตัวนี้มาปรับปรุงแก้ไขจนงดงามดังที่เห็นในภาพนะครับก็เป็นสิ่งที่ควรจะมาชมกันเป็นการชักนาคดึกดำบรรพ์ที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบที่สุดครับ
ครับสำหรับการแสดงนะครับเฉลิม หกสิบ พรรษา สยามบรมราชกุมารี ฉลอง หกสิบ ปีจิตรลดานะครับต้องบอกเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ครับเป็นเรื่องราวของโรงเรียนจิตรลดา เรื่องราวของความรักที่เรามอบให้มีสององค์ด้วยกันครับองค์แรกคือปฐมพงษ์วงศ์จักรีนะครับองค์ที่สองคือดั่งดวงใจแน่นอนครับผมขอเข้าใจความหมายใช่ไหมครับปฐมพงษ์จักรีเรื่องราวของพระองค์ท่านและดั่งดวงใจก็คือสมเด็จพระเทพรัตน์ซึ่งเป็นดั่งดวงใจของพวกเราชาวไทยอีกพระองค์หนึ่งนะครับเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับจะถูกถ่ายทอดผ่านนักเรียนโรงเรียนจิตรลดาครับแล้วก็ทีมงานทุกคนรวมถึงผู้ปกครองที่เป็นนักแสดงก็ดีศิลปินก็ดีหรือศิษย์เก่าก็ดีที่เป็นศิลปินนะครับรวมทั้งหมดแล้วกว่าพันชีวิตนะครับที่จะมาการแสดงครั้งนี้เรียกว่ายิ่งใหญ่วิจิตรสวยงามและทุกคนมาด้วยใจที่อยากจะมอบให้กับผู้ชมทุกท่านอยากจะเชิญชวนครับ ทุกรายได้นะครับจะมอบสมทบทุนให้กับมูลนิธิสยามบรมราชกุมารีเพื่อโรงเรียนจิตรลดาครับ